เป็นเรื่องของอย่างที่อีว่านะ นะคะจริงๆบางทีเราก็ไม่รู้หรอกเพราะมันเป็นปัญหามันอยู่ในพื้นที่ แต่เราได้ไปเยี่ยมหากันไปพูดคุยกัน เราก็จะได้ไปเรียนรู้ด้วยกันได้คุยกันนะประเด็นมันจะจบแบบลักษณะนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าทาง ทีมหมายถึงทางอาจารย์ยุ้ยหรือว่าทางมกชต้องการอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะสอบถามได้คุยได้
ให้
ค่ะ
อาจารย์ชนพิษ
อาจารย์จะให้ใครพูดก่อนคะอาจารย์
<laughs> หนูคืนให้ประธานค่ะให้ประธานเลือก
ให้สามคน ให้ทั้งสามคนเลยค่ะ
ให้ใครพูดก่อนคะแล้วก็เวลาเท่าไหร่จะได้สั้นๆ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ไมค์
เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราอยู่ห้องนี้ได้ไม่เกิน50 นาทีให้เดี๋ยวเขาจะมาประชุมต่อ
เดี๋ยวเราไปทานข้าวข้างนอก
อ๋อเหรอคะ
ให้คนละ5 นาทีแล้วกันค่ะ
ให้ใครพูดก่อนนะจ๊ะ
ให้อาจารย์ชนพิษ
อาวุโสค่ะ
เอาโสแล้วกัน คืออย่างนี้นะคะเมื่อเช้าเนี่ยเห็นข้อสรุปของหัวหน้าโครงการ เขียนไว้เรื่องของ QMS
ค่ะ
คิดว่าในห้องเนี่ย QMS สำหรับเกษตรกรยังคงจะยังไม่ถึงฝั่งจริงๆในสายตาชวนพิษนะ เพราะว่า ใน scheme rule ที่อาจารย์ยุ้ยช่วยทางมกช.ทำเสร็จเนี่ยตรงนั้นในรายละเอียดก็พูดถึงเรื่อง QMS เหมือนกัน แต่จะเห็นว่าภาครัฐเนี่ยการตรวจ QMS ยังไม่เกิด นะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้อันนี้อาจจะเป็นภารกิจต้องก้าวถัดไป อันที่สอง เข้าใจว่าแกลบที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมันเป็นแกลบตัวใหม่ใช่ไหม หรือว่าเป็นตัวเก่าอยู่คะ
ที่ทำอยู่
ค่ะ
205 ปี52ค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นปี52
แต่อันใหม่นี่56
56 56นี่ก็คงจะต้องปรับเรียนกันใหม่อีกรอบนึง นะคะอันนั้นคือมกส
เดี๋ยวปีหน้ากรมวิชาการตรวจ 56เนาะ
นะคะอันนั้น แล้วก็ที่น้อง checklist ตรงนั้นก็ยังเป็น checklist เก่าอยู่เนาะอันนั้น checklist ใหม่นี่มันก็กำลังจะใช้ในเร็ววันเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่สิ้นสุดนะคะคุณประยงเนาะก็คงจะต้องเรียนรู้กันเพิ่มไปอีกเรื่อยๆค่ะนะคะฝากไว้2เรื่องค่ะ
กลุ่มนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆทั้งอาจารย์ง่ายงามนะคะแล้วก็ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ก็ ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาอยู่ในห้องนี้ในวันนี้แล้วก็บอกว่าจากที่คือพระเอกเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นทางกลุ่มนี้นะคะกลุ่มของคุณประยงซึ่งเราพยายามจะถอดบทเรียน และเรา